สวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับ
เอาเลยครับตามสบายครับคลิปนี้อยากให้อัพให้ชมหน่อย
ก็เนี่ยครับโม่งหนูลาเช่นเคยครับ
โม่นุลาที่เราชอบ
ครับผมก็จะมีเพิ่มมาบางส่วนก็เป็นชุดที่ทำเกาะหินไว้อะไรเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อมีมีเกาะหินด้วย
อ่า เนี่ย ตอนหลังผมก็ทำ
มาดูเกาะหินนี้ปกติเราไม่ค่อยเห็น
อาจารย์ระวังเปียกนะครับ ก็เป็นไม้เนี่ย เป็นไม้ทำเกาะหินไว้อะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้มารื้อจัดรากอีกรอบมันแต่ก็
โอ้ต้อง
เนี่ยโตหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย
โอ้
เนี่ยรากเขาก็ออกมาเละเทะเดี๋ยวก็ต้องมามารื้อแล้วมาตัดรากพวกเนี้ยออก
ก็เอาจากพ่อรากที่เรา
รากที่เราจะใช้อะครับ
อืมไอ้ที่เป็นฝอยเนี่ยต้องเอาออก
ครับผม ที่เป็นฝอยเนี่ยต้องเอาออกครับเนี่ย
แล้วตีข้อขึ้นด้วยเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าผมจะไม่ฝังลึกลงไปเลย ผมต้องตีข้อขึ้นมา ถ้าถ้าผมฝังลึกลงไปเลยตอนผมจะมา service จัดรากเขาอีกรอบหนึ่งมันจะทำยากนะครับ
อืม
พออย่างเงี้ยเราแค่มารื้อข้อพวกนี้ออกเราก็สามารถรื้อจัดรากรอบสองได้เลย
อ้าวนี่คือเทคนิคนะ
ครับผม เนี่ยผมจะตีข้อมาเลยครับ ไปดูตรงนั้นจะมี
ไอไอธรรมดาก็ตีข้อกนะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะได้อีกเทคนิคแล้ว
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอาจารย์เนี่ย เห็นชัดเลย
โอ้นี่ได้เทคนิคอีกแล้วครับ
เนี่ย เนี่ย
นะมางวดนี้ก็ได้กลับไปทำอีกแล้ว
เนี่ยเกาะ
อ่าตีคอกใช้ตะข่ายใช้ไม้ใช้อะไรก็ได้เนาะ
ก็ใช้ตะข่ายร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับล้อมเป็นข้อขึ้นมา พอตอนเราจะ service จะมาเคลียร์จะมาจัดรากฝอยที่มันออกมั่วซั่วเราก็แค่รื้ออันนี้ออกแค่นั้นนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราฝังดินลงไปมิดแค่นี้ทีนี้เราจะคุยทำงานลำบาก
โอ
เพ้ราะรากมันจะออกมั่ว
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เรารื้อข้อออกมา
แค่รื้อข้อออกมาแล้วก็
จัดว่าเอออย่างนี้ดีกว่า
สบายครับสำหรับไม้เกาะหิน
แล้วถ้าไม้ธรรมดาก็ทำได้ไหม
ไม้ธรรมดามันก็ทำได้แต่แต่แต่ถ้าเราล้อมข้อขึ้นมาดินมันจะท่วมโคนเนี่ย
มันจะสูงไป
มันจะมันจะออกรากเยอะมากเลยนะครับ
อืมไม่ดีไม่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะฮะอันนี้เป็นไม้ไม้ในลักษณะของโคน โคนเกาะหินเนี่ยมาดู อันนี้กำลังทำไม้จิ๋ว
ครับก็ทดทด
ก็ไม่จิ๋วอะเล็กเลยเนี่ย
ทดทดเขียงเขียงเล่นไว้ครับอาจารย์
ขนาดขนาดจิ๋วไม่ใช่จิ๋วขนาดเล็ก
<laughs> ครับผม
ขนาดเล็กเล่นหน้าไม้หน้าไหนนะเอานี่หรือเอานี่ยังไม่รู้
ก็ยังไม่รู้เลยครับ คู่นี้ก็ได้หน้านี้ก็
ต้องดูหน้ารากด้วยนะดูหน้ารากประกอบ
ใช่ครับ แต่หน้านี้ก็กว้าง หน้านี้ก็กว้างดีก็ได้ทั้งสองหน้าครับ
เออเออก็ได้สองหน้านะครับอันนี้อันนี้ก็หน้านี้ แต่ผมชอบหน้านี้
<laughs>
อ่าโอเค
เลย
อันนี้ก็ก่อหินนะครับ
เนี่ย อันนี้ก็ใกล้เล่นได้เลยครับ เพราะว่าหินพวกนี้เป็นหินเบอร์เล็กครับ เนี่ย
อืม
หินพวกนี้เป็นหินเบอร์เล็ก
เพราะนั้นหินเบอร์เล็กเราก็ใช้บอนไซจิ๋ว
ใช่ทำเป็นไม้เล็กไม้จิ๋วอะไรเงี้ยครับ
โมเนี่ยมันมาดูเทคนิคอีกอันนี้อะไรครับเอาฟางมาใส่
ฟางครับเอามาใส่เพื่อ คือช่วงเนี้ย อากาศมันร้อนจัดอาจารย์
อืม
ผมก็เอาฟางมาคลุมหน้าดินเพื่อให้เขารักษาความชื้นไว้ครับ
นะครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำมันทุกวันด้วยถ้าเอาฟางมาใส่แบบนี้ครับ
เออมันฉ่ำไม่หมดเลยนะ
มันชื้นหมดเลยครับเนี่ยฟางมาอุ้มน้ำไว้อะไรดินมันก็แฉะหมดเลยครับ
เนี่ยดินแฉะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ดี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 
ไม้เขาก็งามดีอะครับเนี่ยออกดอกใบเขียวหมดเลยครับ
ดูใบเขียวปัดเลย โหกิ่งตอนต้องจองหน่อยนะครับ
นี่ครับกิ่งกิ่งใหญ่อาจารย์ <laughs> เนี่ยอันนี้ใบใหญ่ของจริงเลยเนี่ยรากเต็ม
โอเคเดี๋ยวผมต้องจองทุกกิ่งนะครับ อ่าเนี่ย นะใบใหญ่นะ โหมันมันลำต้นชัดผมว่าขึ้นสัน
ใช่
พอไปเลี้ยงไงลักษณะใบใหญ่แบบนี้มันเหมือนโมกลาไหม
ครับใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยต้นนั้นใหญ่ไหม
ใหญ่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 
ลักษณะเด่นเลยนะ
ครับผมมันลำต้นมันเราจะดูชัดเจนเหมือนกันนะครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องจองแล้วแหละ นะเล่นเล่นให้มันครบนะครับหนูตีดหนูใหญ่ นะครับ โอ้โห อันนี้มันเล็กๆโอ้โหนี่เลยชอบ กินอย่างเงี้ยจบง่าย
<laughs> กิ่งนี้ กิ่งนี้ใช่เนี่ยก็เนี่ยเขาก็มาคว้านไว้เตรียมจะตอนแล้วอะไรของเขาเนี่ยครับเพราะว่าปีนี้ผมไม่ได้ยุ่งกับเรื่องกิ่งตอนเลย
โอ้โหนะ เพราะนั้นนะครับเอาจองมาผมผมก็จองไว้เหมือนกัน นะคงจะเอาไว้หลายกิ่งอยู่เพราะตัวเองไม่มีเวลาตอนนะครับ
ครับ <laughs>
ว่าเอาของคุณมดดีกว่า เอาละครับพาอัพดูหนึ่งนะครับได้ในเรื่องของการ เอ่อดูแลนะ
ครับผม
ทำอะไรครับปูฟาง
ก็เอาฟางเขามาคอยคุมหน้าดินหรือว่ามาโปะที่บนหลุมเลยก็ได้ครับ ได้ได้หมดเลยครับอาจารย์
ผักตบชวาก็ได้นะ
ผักผักตบอะดีเลยแหละครับ
แต่ว่ามันหายากอะดีตอนนี้หน้าแล้ง
คือตอนนี้มันหน้าแล้งอะครับมันแห้งคลองมันแห้งหมดเลยครับ
โอเคถ้าหน้าฝนก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามันชื้นแล้ว
ครับแต่มันก็ดีครับผักตบมันจะเป็นสารอาหารครับอาจารย์
เออนะดีดีดี
ครับมันก็
ครับเอาละเอาละ โอ้โหได้เทคนิคเยอะแยะเลยครับมาอัพให้ดู
<laughs>
นะครับขอบคุณครับคุณมดครับพาทั่วสวนนะ
ครับสวัสดีครับ